ครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการพาเที่ยวนะครับ วันนี้เราพามาเที่ยวที่วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครของเรานะครับ ก็เราจะมีชาวเพื่อนๆเรานะครับ ที่มาจากหอหลังมอนะครับหอวันเพชรนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นก็แนะนำเพื่อนให้รู้จักกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่กลางสะดือมอนะครับ ก็เป็นของกลางสะดือมอของวิทยาเขตเรานะครับ ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อทุกๆทุกๆถนนทุกสายนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้เป็นจุดกึ่งกึ่งกลางนะครับ ก็ด้านนู้นนะครับก็จะเป็นลานบินนะครับ ก็เมื่อก่อนจะเป็นตรงนี้จะเป็นสนามบินรบครับ ก็คือเป็นของรบรบของเวียดนามนะครับ ก็เขาก็อนุเคราะห์เครื่องบินของ การบินไทย <laughs> กองทัพไทยนะครับกองทัพไทยก็ได้อนุเคราะห์เครื่องบินนะครับมาเป็นอนุสรณ์ให้กับเรานะครับ ก็ทำให้ เป็นอนุสรณ์ก็คือเป็นจุดเด่นของวิทยาเขตเราว่าไปได้เลยนะครับครับแล้วก็ตอนนั้นนะครับนี่ก็เป็น อาคารเก้านะครับ อาคารเก้าคือเป็นอาคารเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ นี่ก็เป็นหอคอยนะครับ ก็คือเป็นหอคอยประจำวิทยาเขตนะครับ ก็ สามารถมองดูได้ทั่ววิทยาเขตเลยนะครับ ถ้าเราขึ้นไปด้านบนครับ ครับบรรยากาศก็มอเราก็จะเป็นไปด้วยธรรมชาตินะครับ ก็ น้องๆท่านใดที่สนใจนะครับก็เดี๋ยวพี่ๆพามาเที่ยวได้นะครับ ครับครับเราใกล้เข้าสู่หอพันเพชรเราแล้วเดี๋ยวเราจะพาไป เจาะลึกของแต่ละห้องนะครับว่าสภาพของแต่ละห้องของเพื่อนมันเป็นยังไงนะครับตอนนี้นะครับมีป้ายแล้วครับเรากำลังเข้าสู่บริเวณของมอครับ ต่อไปนะครับเราจะย่องไปตามห้องแต่ละห้องนะครับ ว่าสภาพของแต่ละห้องนั้นจะเป็นอย่างไรครับ เราไปติดตามต่อไปเลยนะครับ อ่านะครับสำหรับตอนนี้เราอยู่ห้องหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ ก็นี่คือห้องของพี่ฝนเรานะครับ ดูสภาพห้องนะครับ ก็ตามสภาพเลยนะครับ นี่ครับพี่ฝนครับ เรามาดูห้องพี่ไผ่แล้วนะครับไม่ทราบว่าตื่นหรือยังครับ ห้องหนึ่งศูนย์สี่นะครับ เราจะเคาะดูนะครับ ฮัลโหลครับ
อยู่
สงสัยยังไม่ตื่นครับ เราเราไปห้องต่อไปดีกว่าครับ ได้นะครับห้องนี้เป็นห้องประจำคาราโอเกะของเรานะครับ เราก็ไปดูว่าสภาพห้องเป็นยังไงครับ ตอนนี้ก็นั่นแหละครับกำลังจะดอทเอกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ห้องหนึ่งศูนย์แปดนะครับ เป็นห้องพี่วุฒิเรานะครับ ก็ดูสภาพนะครับ อือหือ ตอนนี้นะครับพี่วุฒิเรากำลังติดเสื้ออยู่นะครับ เป็นไฮโซนะครับก็น้องๆท่านใดที่สนใจก็ติดต่อพี่ก็ได้นะครับตอนนี้พี่ก็โสดแล้วนะครับ อ้าววันนี้
ห้องพี่เล่นแต่เกมครับ เกมอย่างเดียว
แล้วมีหนังอย่างอื่นไหมครับห้องพี่ครับได้ยิน
ไม่มีไม่มี
รู้สึกว่ามีคนเรียกถามชื่อเยอะมากเลยครับ
บริสุทธิ์ครับ เนี่ยกำลังทำงานอยู่เลย
ทำงานอะไรครับกำลังจะเจอนักโทษ ไก่ จ้า แม้ว่าฉันต้องผิดหวัง ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง จงลืมความหลังเมื่อวาน
แต่ละทำยาก
ไอ้กระดูก
บนโลกแห่งความจริง ทุกสิ่งช่างวุ่นวาย ชั่วดีว่าวันให้ต้องพบเจอ แต่โลกแห่งความจริง ยังมีคนที่เข้าใจอยากยืนก้าวไปด้วยกันเสมอ รู้เรา ไม่อยู่เพียงลำพัง ให้จดจำเอาไว้ พรุ่งนี้ จะเป็นอย่างไร มันจะโหดร้ายสักเท่าไร ก็ช่างมัน ที่สุดของชีวิต หากแม้ไม่เป็นอย่างฝันแต่ถึงยังไงสุดท้ายอะไรคงไม่สำคัญ วันนี้มีเราเท่านั้นพอ เจ็บปวดมายังไง ไม่เคยจะท้อใจ จะเป็นหรือตายหัวใจยังอยู่ จะถูกใครรังแก ก็ไม่เคยท้อแท้ จะเดินเรื่อยไปเพราะใจต่างรู้ ก็เพราะว่าเรา ไม่อยู่เพียงลำพัง ให้จดจำเอาไว้ พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร มันจะโหดร้ายสักเท่าไรก็ช่างมัน ที่สุดของชีวิต หากแม้ไม่เป็นอย่างฝัน แต่ถึงยังไงสุดท้ายอะไรคงไม่สำคัญ วันนี้มีเราเท่านั้นพอ แม้วันข้างหน้า คงต้องจากกันไป จำไว้เลยเรานั้นยังคงอยู่ในหัวใจ ในหัวใจ ให้จดจำเอาไว้ พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร มันจะโหดร้ายสักเท่าไรก็ช่างมัน ที่สุดของชีวิต หากแม้ไม่เป็นอย่างฝัน แต่ถึงยังไงสุดท้ายอะไรคงไม่สำคัญ วันนี้มีเราเท่านั้นพอ มันจะโหดร้ายขอแค่เรา ฝ่าฟัน ให้จดจำเอาไว้ ไม่สำคัญ วันนี้มีเราเท่านั้นพอ